ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาเที่ยวที่สุพรรณนะครับ มาเลยมาแวะที่บ่อตกปลาคูเมือง สุพรรณบุรีฟิชชิ่ง ซึ่ง บ่อนี้นะครับ เป็นบ่อปลาเก็ด เป็นบ่อใหม่นะ เพิ่งทำใหม่ นะครับ เพิ่งเปิดได้ได้ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบ่อปลาสวายก็จะอยู่อีกฝั่งตรงข้ามนะครับ ปลาสวายก็จะเป็นประเภทปลาปึก นะ ปลาสวายต่างๆนะครับ แต่บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อปลาเกล็ดนะฮะ ก็จะมีพวกปลาเกล็ดปลานิลปลาทับทิมยี่สกนวลจันทร์นะครับ ก็จะมีลูกเอ่อ ก็จะมีลูกพวกลูกปลาสวายด้วยนะครับ อ่า แล้ววันนี้ครับผมก็มานั่งเล่นปลาเกล็ดนะครับ ก็จะลอง ลงเหยื่อนะครับ ว่าดูว่ามันกินง่ายแค่ไหนเนาะ แป๊บนะครับ อืม นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งตัว ไซส์ใหญ่นะครับ ใช้ประมาณห้านิ้ว อ่า นะครับ ไซส์ประมาณห้านิ้วครับ เดี๋ยวลองวัดดู ทานง่ายครับ ปลาทานง่ายมาก นี่ครับ มือผมนะครับ อ่า ประมาณห้านิ้ว ทานง่ายมากครับ บ่อนี้